สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลีโอ อธิป พบกับช่องมัดม่วนไลฟ์สไตล์เช่นเดิม วันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร อัปเดตโพสต์ของน้องลีโอนะคะ วันนี้น้องลีโอมีสอบวันแรก น้องก็จะสอบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด อ้างอิงจากแม่เพนแม่น้องลีโอ วันนี้วันที่ สิบแปด ตรงกับวันจันทร์ ลูกชายสอบวันแรกเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ขอให้สอบผ่านทุกวิชาได้เกรดดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ลูกชายทำไม่ได้ ลูกชายเก่งอยู่แล้วนะคะ มาอัปเดตโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอกันบ้างนะคะ น้องลีโอก็เชิญชวนแม่ๆเย็นนี้เจอกัน สิบแปด นาฬิกา ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคค่ะ เนี่ยค่ะ จากในรูปนี้น้องร่าเริง ยิ้มตลอดเลยค่ะ น่ารักไม่ไหว หลังจากที่ลูกชายอัปเดตความเคลื่อนไหวโพสต์ แม่แม่น้องลีโอ ก็โพสต์นะคะ เม้นว่ารอชมค่ะ มาช่วยลูกชายลุ้นว่าจะได้ร้องเพลงชิงดาวหรือไม่ หรือมีอะไรพิเศษมาให้รับชมกันนะคะ แม่แม่อย่าลืมติดตามชมนะคะ รายการไมค์หมดหนี้เวลา สิบแปด นาฬิกาช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เวลามีข่าวสารอะไรแอร์ก็จะมาแจ้งตรงนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอร์ก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่เพนแม่น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ